Option เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่นักลงทุนเก่งๆระดับโลกก็ใช้กัน แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่ามองมันเป็นแค่การเทรดเฉยๆเนาะผมก็เลยอยากจะมาแชร์อีกมุมมองว่าเอ้ย option จริงๆแล้วอ่ะมันคืออะไรกันแน่มันเกิดมาเพื่ออะไร มันเอามาช่วยลงทุนได้ยังไงบ้างนะครับแต่ก็ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะครับวันนี้แค่อยากมาแชร์อารมณ์ประมาณ feel เพื่อนคุยกันละกัน แต่แน่นอนว่า option นะครับมันไม่สามารถจบได้ในคลิปเดียว ไม่อย่างนั้นเราจะอยู่กันประมาณ สิบ ชั่วโมง ผมก็เลยจะมาทำเป็น playlist ทีละหัวข้อแล้วกัน โดยหัวข้อวันนี้ก็จะมาเน้นแค่สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับ option นะครับ พวกคำศัพท์คร่าวๆโอเคเรามาเริ่มกัน Option เนี่ยจริงๆ มันเป็นแค่ financial instrument หรือว่าเครื่องมือทางการเงินอันนึงอะที่เราสามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่า option เนี่ยมันจะอยู่ในรูปแบบสัญญาครับ โดยที่ภาษาไทยเราจะเรียกกันว่าตราสารอนุพันธ์นะครับ อ่ะมันคืออะไร มันคือสัญญาที่อ้างอิงกับอะไรบางอย่างครับ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกกันว่า underlying asset อ้างอิงกับ asset สักอันนึงอะที่เราก็สามารถเลือกได้ว่าคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น หุ้นอ่ะเราสามารถใช้ option อ้างอิงกับหุ้นได้ จะเป็นหุ้นรายตัวก็ได้ หรือว่าจะเป็นดัชนี อี ที เอฟ อะไรเงี้ยก็อ้างอิงได้นะครับ หรือคริปโตก็มีคุณจะไป option บี ที ซี ไหมจะไป option Ethereum ไหมได้หมดเลย หรือว่า commodity นะครับ พวกทองคำ เอ็ก เอ ยู Gold อะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับ หรือน้ำมันก็มี แต่ก่อนอื่นถ้าคุณเคยได้ยิน future มาก่อนกด long กด short แทงขึ้นแทงลงเงี้ยผมอยากให้ลืมอันนั้นไปก่อนเนาะเพราะ option กับ future อย่างที่บอกว่ามันเป็นคนละเครื่องมือกัน เพราะฉะนั้นอยากให้มาแบบสมองโล่งๆเนาะอย่าเพิ่งเอามันไปเปรียบเทียบกันนะครับลืมมันไปก่อน โอเคเรามาเข้า main course กัน option เนี่ยเราสามารถทำได้ สี่ อย่างด้วยกันครับ โดยที่รูปแบบจะเป็นประมาณนี้ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า buy กับ sell ก็คือฝั่งซื้อกับฝั่งขายเนาะซึ่งการ buy สมมติว่าเรา buy เราสามารถ buy call ก็ได้ หรือเราสามารถ buy put ก็ได้ อันนี้คือ สอง อย่างถูกไหมหรือฝั่ง sell เราก็สามารถ sell call ได้ และเราก็สามารถ sell put ได้สองบวกสองก็เลยเป็น สี่ อย่างเนาะโดยที่ไอ้คำว่า buy กับ sell เนี่ยครับในตลาดประเทศไทยเนาะเผื่อใครดูคลิปนี้แล้วเคยเล่น T F E X มันจะมีตรงนี้ในหน้า streaming เนาะ เซ็ต ห้าสิบ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบห้า เนี่ยจะเป็น long กับ short แต่มันเหมือนกันนั่นแหละ ผมจะใช้คำว่า buy กับ sell เนาะเพราะว่าสากลโลกโบรกต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาจะใช้ buy กับ sell กันนะครับการกด long ก็เท่ากับ buy การกด short ก็เท่ากับ sell ซึ่งไอ้สี่อย่างเนี้ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกดแค่สัญญาเดียวแล้วก็กดปิดถูกปะสมมติคุณกด buy call คุณไม่จำเป็นที่จะต้องปิด buy call ก่อนถึงจะทำอย่างอื่นได้นะใน option อ่ะคุณสามารถถือ buy call และถือสมมติ buy put ไปด้วยได้ หรือจะ buy call แล้ว sell call ไปด้วยก็ทำได้ โดยที่การผสมผสานอันเนี้ยมันเรียกว่า option strategy ครับ หรือว่ากลยุทธ์ มันจะมีชื่อเรียกแบบโคตรแฟนซีเลย จะเป็น butterfly ไหม straddle iron condor อันนี้คือชื่อที่มีจริง ๆ นะครับ ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเอง อันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับวันนี้มี Jade Lizard ด้วย มันคือการ combination ของ สี่ อย่างที่ผมว่าไปเมื่อกี้ จะ buy call sell call buy put sell put อะไรเงี้ยรวมๆกัน มันจะได้หน้าตาแบบเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าวันนี้เราแค่จะมาทำความรู้จัก แล้วก็ผมอยากจะให้ทุกคนเข้าใจคำศัพท์เนาะ เราจะมาโฟกัสที่basic กันก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผมอาจจะค่อยๆทำทีละกลยุทธ์ให้ทุกคนดูนะครับ มาที่อันแรกก็คือฝั่ง buy ผมจะเรียกเป็นฝั่งผู้ซื้อแล้วกัน หรือว่าฝั่ง buy เนาะ อย่างที่บอกว่าเราสามารถทำได้ทั้ง buy call และ buy put หรือจะทำพร้อมกันก็ได้ โดยที่การ buy เนี่ยสำหรับผมนะครับมันคือการจองว่าจะซื้อ หรือจองว่าจะขายครับ ฝั่ง call ก็คือจองจะซื้อ ส่วนฝั่ง put ก็คือจองว่าจะขาย หรือใครอยากจะเรียกเป็นประกันก็ได้ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันคือแค่ใบจอง เพราะฉะนั้นไอ option ที่เรากำลังซื้อขายกันเนี่ยอยากให้จินตนาการว่ามันคือกระดาษอันนึงอะที่มี contract เขียนอยู่เป็นสัญญา อันนี้คือใบ option ซึ่งถ้าเราเป็นผู้ซื้อถูกไหมเรากำลัง buy อยู่ ไม่ว่าจะ buy call หรือ buy put มันจะเหมือนกับว่าเรากำลังซื้อไอ้สัญญาเนี้ยอยู่ ซึ่งแน่นอนพอเราจองปุ๊บไอ้ใบสัญญาเนี้ยก็มีราคาด้วยที่จะวิ่งตามอะไรครับ วิ่งตามไอ้สินทรัพย์ที่อ้างอิงเมื่อกี้ถูกปะอย่างที่บอกว่ามันคือการอ้างอิงสินทรัพย์อะไรสักอย่างหนึ่งสมมติว่าผมซื้อ buy call หุ้นตัวหนึ่งไว้ ถ้าหุ้นตัวนี้ราคาขึ้นไอ้ใบสัญญาจองของผมอะราคามันก็ควรที่จะวิ่งใกล้เคียงกับราคาหุ้นถูกปะแล้วเราจะกำไรจากอะไรล่ะเพราะเรากำลังซื้อสัญญากันอยู่ มันจะเรียกว่าพรีเมียมครับไอ้ค่าพรีเมียมเนี้ยอยากให้จินตนาการว่ามันคือราคาของสัญญาที่เราซื้อจำได้ไหมว่าผมบอกว่าให้จินตนาการว่ามันเป็นกระดาษ ค่าพรีเมียมก็คือค่าของสัญญาเนี้ยกระดาษอันเนี้ยเขาเรียกกันว่าค่าพรีเมียมเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างในโบรกเกอร์ Webull นะครับถ้าเรากดไปที่ Market แล้วก็ Option เนี่ยเราจะสามารถเลือก Option เป็นอะไรก็ได้อย่างนี้ถูกปะอย่างเงี้ยจะมีหุ้นรายตัว Tesla ก็ได้หรือว่าจะ คิว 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 อย่างนี้ก็อ้างอิง NASDAQ ถูกปะสมมติว่าผมอยากจะซื้อ Option Apple แล้วกัน หน้าตาของตาราง Option อ่ะจะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ฝั่งซ้ายคือ call ฝั่งขวาคือ put หรือถ้าใครงงเราสามารถจะเลือกแค่ call หรือเลือกแค่ put ก็ได้ โดยที่แต่ละช่วงของราคามันจะมีชื่อเรียกอยู่ครับ จะเห็นได้ไหมว่าตอนเนี้ยที่ผมอัดอยู่ Apple ราคา สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตรงเนี้ยตรงกลางเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเรียกอะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ไอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม โอ ที เอ็ม อันนี้คือชื่อย่อเนาะ แต่ว่ามันย่อมาจาก in the money at the money แล้วก็ out the money ครับ เอาให้เห็นภาพ สมมุติว่าผมอยากจะ buy call Apple ผมขอเปลี่ยนเป็นตาราง call แล้วกัน สมมตินะ สมมติว่าผมอยากจองที่จะซื้อหุ้น Apple พอผมเปลี่ยนเป็นตาราง call อย่างเดียวปุ๊บ ตอนนี้ก็จะขึ้นแค่ราคา call ถูกปะจะไม่มี สอง ฝั่งเหมือนเมื่อกี้แหละ โดยที่ข้างบนเนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่า strike ย่อมาจาก strike price นะครับ ก็คือราคาของสัญญาที่เราอยากจะจอง แล้วก็มี bid ask last อันนี้ก็เหมือนเราซื้อหุ้นปกติเลย ก็คือราคาของคนที่มาตั้งขายหรือคนที่มาตั้งซื้อ ส่วน last ก็คือราคาล่าสุดที่มีการซื้อขายกันคืออะไร ก็จะอยู่ในคอลัมน์ last นี้เนาะ เริ่มกันที่ เอ ที เอ็ม ก่อน เอ ที เอ็ม คือ at the money ถูกป่ะ at the money ตรงตัวเลยก็คือ ถ้าราคาหุ้นอยู่ตรงไหน ไอ้ตรงนั้นแหละคือ at the money ราคาของหุ้นที่เราอ้างอิงในที่นี้คือ Apple ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น Apple อยู่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด แปลว่าไอ้ strike price ตรงเนี้ยคือ at the money ครับ ตรงที่ใกล้เคียงที่สุดอะถ้าในที่นี้ก็ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า หรือ สองร้อยห้าสิบ ก็หยวนๆได้ เราจะเรียกตรงนี้ว่า at the money ต่อมาคือ in the money in the money เนี่ยถ้าเป็นฝั่ง call เนาะ การจองที่จะซื้อเนี่ยแปลว่าถ้าราคามันอยู่ต่ำกว่าราคาปัจจุบันเนี่ย อันนี้เรียกว่า in the money ส่วนถ้าราคามันอยู่สูงกว่าปัจจุบัน เรียกว่า out the money ซึ่งการที่เราจะทำเงินได้ ถ้าเราอยู่ฝั่ง call มันคือการที่โยกจาก out the money มา in the money ถูกปะเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราลองเลื่อนดูนะ เราจะเห็นว่าราคาของ strike เนี่ยยิ่งลึกขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะยิ่งแพงถูกปะจากเนี่ย สองจุดเก้าห้า เลื่อนไปลึกๆเลย สองร้อยยี่สิบ เนี่ย ยี่ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าห้า ค่าจองมันจะยิ่งแพง เพราะมันยิ่ง in the money ส่วนยิ่งไกลนะ ถูกมากเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลยนะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าผมกดจอง สองร้อยหกสิบ ตรงนี้ แล้ววันใดวันหนึ่งไอราคาของ Apple เนี่ยมันวิ่งขึ้นไปไอ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันจะเปลี่ยนถูกป่ะ จากไอแถบตรงเนี้ยสองร้อยสี่สิบเจ็ด มันก็จะขึ้นตาม เพราะฉะนั้นสมมุติว่ามันขึ้นไป สองร้อยห้าสิบเก้า แถบ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้แทน นั่นแปลว่าไอ้สองร้อยหกสิบ ของผมเนี่ยมันก็ขึ้นมาอยู่ at the money แทนที่จะเป็น out the money แหละ แล้วราคาพรีเมียมเนี่ยมันก็อาจจะมาเพิ่มขึ้นแบบตรงนี้ก็ได้ ซึ่งยิ่ง in the money มันก็จะยิ่งแพง เพราะว่ามันแปลว่าคุณอ่ะจะสามารถซื้อหุ้นตัวนั้นในราคาที่ถูกกว่าปัจจุบันได้จริง ๆ ส่วนกลับกันยิ่ง out the money ก็ยิ่งต้องถูกแล้วถูกป่ะ เพราะว่าราคาหุ้นของ Apple เนี่ยจะไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบ หรือเปล่า เราก็ไม่รู้ถูกป่ะ ซึ่งพอเราจองปุ๊บ สมมติว่าผม buy call ไปแล้วเมื่อกี้ มันก็แปลว่าผมสามารถ exercise ได้ ก็คือใช้สิทธิ์ในการจอง เพราะว่าเรา buy call Apple ถ้าผมใช้สิทธิ์ exercise ก็แปลว่าผมอยากที่จะได้หุ้น Apple ณราคา strike ที่ผมจอง เช่นหน้าเมื่อกี้ถ้าสมมติว่าผมซื้อ Apple ที่ราคา strike สองร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ เนี่ย แล้วผมกด exercise แปลว่าผมจะได้ Apple ที่ราคา สองร้อยสี่สิบ เข้ามาอยู่ในพอร์ต แต่ผมต้องจ่ายค่าพรีเมียมก็คือ แปดจุดสี่ นะ หรือจะไม่ทำก็ได้ ถ้าผมอยากถือหุ้นจริงๆ ผมก็กด exercise ได้ แต่ถ้าผมไม่ได้อยากถือหุ้น ผมอยากแค่ซื้อกระดาษเนี่ยแล้วก็ขายกระดาษทิ้งเนี่ย ผมก็ไม่ต้อง exercise ก็ได้ แต่ทั้งหมดเนี้ยคุณจะต้องทำก่อนหมดสัญญานะครับ อย่างที่ผมบอกว่าจินตนาการมันคือสัญญาใบหนึ่ง ถ้าคุณจะกด exercise หรือทิ้งเนี่ยตราบใดที่มันยังอยู่ในกำหนดระยะเวลาสัญญาเนี่ย คุณจะทำอะไรก็ได้ แต่ในวันที่สัญญาเนี้มันหมด หรือสิ่งที่เขาเรียกกันว่า expiration date เนี่ยมันหมดแล้วนะสิ่งที่โบรกเกอร์จะทำให้คือ ถ้าคุณจองแล้วมัน in the money คุณอาจจะได้หุ้น ส่วนถ้ามัน out the money ก็ทิ้งใบจองมันไปไม่ต้องทำอะไร ซึ่ง expiration date เนี่ยเราก็สามารถกดเลือกเองได้นะครับ ผมกลับไปที่หน้าต่าง both นะ จะได้เห็นทั้งสองฝั่ง แล้วจะเห็นทั้งแถบข้างบนไหม ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกได้หมดเลยว่า คุณอยากใช้ระยะเวลากี่วันจะเป็นปีก็ได้นะถูกปะเนี่ยไกลสุด แปดร้อยยี่สิบแปด สมมติว่าผมอาสัก หนึ่ง เดือนแล้วกัน คุณก็จะเห็นว่า เอ้ย หนึ่ง เดือนเนี่ยค่าพรีเมียมอ่ะมันแพงกว่าเมื่อกี้เยอะเลยถูกปะอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องจ่ายถ้าคุณอยากจะทำสัญญาที่นานขึ้นกว่าเดิม โดยที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่ผมโชว์เมื่อกี้มันคือ หนึ่ง สัญญาเท่ากับ ร้อย หุ้นนะ แปลว่าคุณต้องคูณร้อยทุกอย่างเลยที่เห็นเมื่อกี้อย่างในหน้านี้ถ้าผมจะจอง Apple ที่ at the money เลยเอาเป็นเนี่ยสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าเนี่ยถ้าผมอยากกดเคาะขวาเลยก็คือซื้อทันทีได้ของเลยเนี่ยมันคือ สองจุดเก้าหนึ่ง ถูกป่ะครับ สองจุดเก้าหนึ่ง คูณ ร้อย เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญที่ผมจะต้องจ่ายในการจองซื้อหุ้น Apple ที่ Strike สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า ซึ่งแน่นอนว่าโบรกที่ดีนะครับ มันก็ควรที่จะมีตารางสากลแบบนี้ แล้วก็มีตาราง Bid Ask ที่ราคา Real Time ข้อมูลครบถ้วนแบบสปอนเซอร์ของเราวันนี้ก็คือพี่ Webull นะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นถ้าเรื่อง Option เนี่ยพี่เขามีฟังก์ชันมาให้ครบเลย ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอมด้วยนะครับ อันนี้คือในคอมเหมือนกันเนาะแล้วก็ผมกดมาที่แท็บ Option ตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกแบบเมื่อกี้เลย เป็นตารางไฮโซแบบนี้ที่คุณสามารถจะกด Setting ให้มันเป็นหน้าตาของคุณเองได้เนาะเพราะว่าคุณสามารถ detach เนี่ยออกมาได้ถูกปะแล้วคุณจะเอาไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วแต่คุณอยากให้มีชาร์ตด้วยกด detach ออกมาใส่ไว้ตรงนี้คุณก็จะมีชาร์ตแล้วก็ตาราง option ขวามือ โอ้ ดีจะตาย หรือเลื่อนอย่างนี้ก็ได้ เลื่อนยังไงก็ได้ หรือว่าคุณจะตั้งคอลัมน์เองก็ได้นะครับ อย่างเนี้ย อันนี้คือกดทั้งหมดเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นผมเองผมจะดูแค่ไม่กี่อย่างจะเอา mid ออก percent change ออก แกมมาออก ผมอาจจะดูแค่นี้ก็กด done ผมก็จะมีตารางเท่านี้ที่ผมสามารถดูข้อมูลทุกอย่างได้เนาะ และที่สำคัญคือเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็คือขอแค่คุณทำการเทรดสักหนึ่งสัญญา คุณก็สามารถเข้าไปกดรับสิทธิ์ขอรับข้อมูลเรียลไทม์นะครับได้เลยฟรีๆทุกเดือนเนาะอย่างแจ่มเลยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยโบรกนอกบางอันก็ต้องให้คุณจ่ายไปรายเดือนนะ แต่เนี้ยพี่เขาเอามาให้เราดูราคาออปชันแบบเรียลไทม์ฟรีๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรีบๆมาใช้สิทธิ์โปรโมชั่นนี้กันเนาะผ่านโบรกเกอร์ชื่อดังอย่าง Webull นะครับโอเคหมดช่วงขายของเรามาต่อที่ทำไมเราจะต้องซื้อ buy call กันดีกว่า ข้อแรกก็คือมันใช้เงินน้อยกว่าครับ สมมตินี่คือสัญญา หนึ่ง เดือนเนาะผมซื้อ at the money เลย สิบจุดสาม คูณร้อยก็คือ หนึ่งพันสามสิบ เหรียญนี่คือสิ่งที่ผมจะต้องจ่าย ถ้าจะผมจะ buy call Apple ที่ราคา สองร้อยสี่สิบห้า แต่ถ้าผมอยากซื้อหุ้นจริงๆอ่ะที่ราคาตอนเนี้ยหนึ่งร้อย หุ้นอ่ะมันคือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ใช่ป่ะคูณ หนึ่งร้อย หุ้น มันก็คือ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย เหรียญถูกป่ะที่ผมจะต้องจ่าย คุณก็จะร้องโอ้โห กี่บาทวะเนี่ยผมคูณมาให้ละเกือบ แปดแสน บาทครับแต่ว่าอย่าลืมว่าอันนี้คือสัญญาณหนึ่งเดือนเท่านั้นเนาะถ้าเราเพิ่มอยากที่จะจองให้นานกว่านี้ก็จะยิ่งต้องจ่ายแพงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะแล้วข้อที่สองล่ะข้อที่ข้อที่สองคือมันเสี่ยงน้อยกว่าครับอย่าลืมว่าเรากำลังเทรดกันแค่ใบจองถูกป่ะถ้าสมมติว่าราคา Apple เนี่ยมันลงไปที่ สองร้อยยี่สิบ ในอีก สามสิบ วันที่ผมซื้อเมื่อกี้ผมจะใช้ใบจองเพื่ออะไรวะถูกป่ะเพราะตอนนี้ราคามันอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้าในอีกหนึ่งเดือนราคามันลงไป สองร้อยยี่สิบ แล้วผมอยากได้หุ้นจริงๆอ่ะหนึ่งร้อยหุ้นอ่ะผมก็ซื้อตลาด สองร้อยยี่สิบ คูณหนึ่งร้อย ใช้ตังค์ สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถูกป่ะผมจะไปใช้สิทธิ์สัญญาเพื่อให้ได้หุ้นที่ราคา สองร้อยสี่สิบเจ็ด ทำไมวะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าความเสี่ยงมันน้อยครับเพราะว่าความเสี่ยงที่มีทั้งหมดก็คือไอ้ค่าพรีเมียมที่ผมจ่ายไปตอนแรกเท่านั้นแหละมันก็เหมือนการ leverage เนาะซึ่งคนส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็เหมือนการเก็งกำไรเลยนี่หว่าไม่ได้อยากเก็งกำไรผมจะนำเสนออีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า LEAP ครับ L E A P S สิ่งนี้คือการซื้อสัญญาที่นานกว่าหนึ่งปีครับกลับไปที่หน้าเมื่อกี้คุณจะเห็นว่าเราสามารถเลือกอายุสัญญาได้ถูกปะมันจะมีเกินหนึ่งปีด้วยถูกปะเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบเก้าวันถ้าคุณซื้อตั้งแต่ตรงนี้ลงไปเนี่ยเขาเรียกว่า LEAP แหละยกตัวอย่างผมซื้อนี่เลยเจ็ดร้อยเก้าสิบสามวันแล้วผมดูที่ราคา เอ ที เอ็ม เนาะกลับมาที่ราคา เอ ที เอ็ม สองร้อยสี่สิบเจ็ดผมจะต้องจ่าย สี่สิบแปดจุดห้า อันนี้คือที่ strike สองร้อยสี่สิบห้าเนาะ สี่สิบแปดจุดห้า คูณร้อยได้ สี่แปดห้าศูนย์ เหรียญก็ยังถูกกว่าการถือหุ้นณราคาปัจจุบันหนึ่งร้อยหุ้นถูกปะเพราะมันต้องจ่าย สองสี่เจ็ดศูนย์ศูนย์ ก็คือยังไม่ถึงครึ่งอันนี้อยู่ดีแต่ผมสามารถทำกำไรเหมือนผมมีหนึ่งร้อยหุ้นได้ในระยะเวลาสองปีเนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบสามวันนะครับอันนี้คือข้อดีของการถือใบสัญญาออปชั่นแทนหุ้นเนาะแต่แน่นอนการถือกระดาษแบบนี้มันมีข้อเสียถูกป่ะครับข้อเสียคืออะไรอันแรกก็คือคุณไม่ได้ถือหุ้นจริงๆนะคุณถือแค่กระดาษอยู่เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีสิทธิประโยชน์อะไรก็ตามเหมือนคนถือหุ้นปกติเช่นปันผลคุณจะไม่ได้ในสองปีที่คุณถือสัญญาเนี้ยคุณจะไม่ได้ปันผลหรือว่าถ้าคุณอยากจะไปเข้าร่วมงานประชุมผู้ถือหุ้นหรือว่ามีสิทธิ์ในการโหวตหุ้นอย่างเงี้ยคุณจะไม่ได้อะไรพวกนั้นเนาะเพราะว่าคุณไม่ได้ถือหุ้นจริงๆแต่ข้อดีของหุ้นอันอื่นๆน่ะมันก็ยังมีอยู่นะหุ้นเนี่ยสามารถขายได้ตลอดถูกป่ะออปชั่นก็เช่นเดียวกันมันก็มี market ให้เราขายได้ตลอดเวลาเหมือนกันไม่ไม่ได้แปลว่าคุณจ่ายไปราคาเมื่อกี้ สี่ สี่แปดห้าศูนย์ เนี่ยแล้วมันจบนะ โอเค คุณต้องเอาเงินไปเนี่ยไปให้โบรกก่อน สี่แปดห้าศูนย์ แต่ถ้ามันยังไม่ถึง สอง ปีอ่ะมูลค่าของใบจองของคุณอ่ะมันก็ยังจะมีมูลค่าอยู่บ้างขึ้นอยู่กับว่าราคามันอยู่ที่ตรงไหนแปลว่าคุณก็สามารถขายออกไปบ้าง ไม่จำเป็นจะต้องเห็นเงินเนี้ยหายไปเหลือศูนย์ก็เหมือนกับการถือหุ้นนั่นแหละคุณสามารถขายได้ตลอดเวลา ซึ่งในการใช้ LEAP เนี่ยนักลงทุนเก่งๆเขาก็ใช้กันนะครับ อย่างอันเนี้ยผมยกเคสมาเป็น Bill Ackman เพราะว่าเขาเขียนใน Share Letter Holder ว่าเขาใช้ในการถือหุ้น Nike ครับ We converted our Nike common equity ก็คือการเปลี่ยนจากการถือหุ้นปกติเนี่ยเป็น deep in the money call options ซึ่งคำว่า deep in the money เนี่ยอ่ะเราเรียนกันแล้วถูกไหมว่า ไอ ที เอ็ม คือ in the money deep คืออะไร deep คือยิ่งลึกเท่าไหร่สำหรับฝั่ง call เนาะยิ่งลึกเท่าไหร่คือยิ่ง deep ครับ สมมติว่า Apple สองร้อยสี่สิบเจ็ด ไปสัก หนึ่งร้อยหกสิบ อย่างเงี้ยอันนี้คือ deep in the money เทียบกับราคาปัจจุบันเนาะซึ่งการใช้ deep in the money เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ราคาของ option เนี่ยมันวิ่งตามราคาหุ้นค่อนข้างเยอะกว่าการซื้อแค่ at the money เนาะแต่ว่าถ้าใครงงไม่เป็นไร ผมแค่อยากเอามาให้ดูว่าเอ้ยนักลงทุนเก่งๆเขาก็ใช้แบบนี้กันนะ ซึ่งไอการทำ LEAP เนี่ยเอาไว้ผมค่อยทำคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งมาเนาะไม่งั้นเดี๋ยวหัวหมุนแน่นอน ต่อมาเรามากลับฝั่งกันบ้างเมื่อกี้ buy call ถูกปะแล้วทำไมเราจะต้อง buy put ล่ะ buy put เนี่ยผมว่าเข้าใจง่ายหน่อยก็คือมันเหมือนการซื้อประกันนะครับหรือว่าจองที่จะขาย เช่นตอนนี้ราคา Apple อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ถูกปะผมอยากล็อกเอาไว้ว่าผมสามารถขายได้ที่ราคา สองร้อยยี่สิบ แล้วกัน ผมก็แค่ไปกด buy put Apple ที่ strike สองร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นไม่ว่าราคา Apple เนี่ยจะลงไว้ที่เท่าไหร่ สมมุติว่ามันลงไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้า option ของผมอ่ะมันยังมีอายุสัญญาเหลืออยู่หรือ expiration date มันยังไม่หมด ผมจะสามารถขายที่ สองร้อยยี่สิบ ได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องขายที่ราคาตลาด อย่างที่บอกยิ่งซื้อประกันนานค่าพรีเมียมของ option เนี่ยก็จะยิ่งนาน อารมณ์เหมือนเราซื้อประกันคุ้มครองการเดินทางอะครับ ถ้าคุณจะเดินทางแค่ สิบ วัน แน่นอนราคาค่าประกันหรือค่าเบี้ยเนี่ยมันก็จะต้องถูกกว่าคุณเดินทาง หนึ่งร้อย วันถูกปะเออมันก็อารมณ์ประมาณนั้นแหละ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเห็นข้อดีถูกปะว่าในช่วงตลาดขาลงหรือว่า bear market เนี่ยมันก็ยังจะมีวิธีที่ทำให้เราคุม drawdown หรือว่าคุม loss ของการถือหุ้นเฉยๆของเราได้เนาะแต่แน่นอนมันคือการ time the market ถูกปะครับทั้งไอ้การ buy call หรือว่า buy put เพราะว่าไม่ว่าคุณจะซื้อ buy call นานแค่ไหนสัก สอง ปีเงี้ยมันก็แปลว่าคุณอยากให้ราคามันขึ้นภายใน สอง ปีนี้เว้ยมันก็คือการ time the market นั่นแหละทุกคนที่ฟังช่องผมแล้วอยากจะลงทุนถือชิวๆอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ชอบถูกปะมันก็เลยจะมีอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่ง sell ครับซึ่งไอ้ฝั่ง sell เนี่ยก็ทำได้เหมือนฝั่ง buy ก็คือการที่คุณจะทำการ sell call หรือ sell put ก็ได้ หรือจะทำทั้ง สอง อันมันเลยก็ได้ แต่การ sell call กับ sell put เนี่ยมันคือการที่เราอ่ะจะได้ค่าพรีเมียมครับหรือได้ค่ารอนั่นแหละฝั่ง buy คือเราจ่ายเอาเงินของเราเนี่ยควักออกไปจ่ายเป็นค่าพรีเมียมถูกป่ะแต่ฝั่ง sell เนี่ยเราจะได้เงินจากไอคนที่กด buy มาเป็นค่ารอของเรา ซึ่งถ้าเอาง่ายๆ sell call เอส ซี เนาะมันคือการสัญญาว่าเราจะขายหุ้น ส่วน เอส พี คือการสัญญาว่าเราจะซื้อหุ้น แต่ว่าฝั่ง sell ครับผมอยากจะพูดให้ละเอียดเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเน้นกันที่ฝั่ง sell เนาะเพราะว่าโบรกเกอร์ Webull ที่ผมให้ทุกคนดูอยู่ตอนนี้เราสามารถกด cover call กันได้แล้วนะครับก็เอาไว้คลิปต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องนี้ เพราะว่าการรอเฉยๆแล้วได้ตังค์เนี่ยใครจะไม่ชอบถูกป่ะแต่วันนี้ผมอยากจะมาโฟกัสที่ basic ก่อน เราจะได้เลือก strike price เลือกอายุสัญญากันได้ถูกเนาะนั่นก็คือค่าพรีเมียมครับค่าพรีเมียมก็คือตัว P เท่ากับ I บวก E คือ intrinsic value บวกกับ extrinsic value ช้าๆ ไปทีละอัน intrinsic value คืออะไร คือ value ที่แท้จริงของตัวสัญญานั้น ยกตัวอย่างเมื่อกี้ option ที่ สองร้อยสามสิบ แล้วกัน สมมุติผมเลื่อนมา สองร้อยสามสิบ ลบจากราคาปัจจุบันเนี่ย สองร้อยสี่สิบเจ็ด ราคา Apple ปัจจุบันเนาะ ผมเอาเป็น สองร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วกันตีง่ายๆ ลบ สองร้อยสามสิบ เท่ากับ สิบเจ็ด แปลว่า intrinsic value ของไอสัญญาเนี้ยคือ สิบเจ็ด เหรียญครับ เพราะว่าสมมุติว่าผมกดซื้อ option ไปเลยที่ สองร้อยสามสิบ แล้วผมกดใช้สิทธิ์เลยที่ สองร้อยสามสิบ แปลว่าผมจะได้หุ้นจริงๆ หนึ่งร้อย หุ้นที่ราคา สองร้อยสามสิบ เลยนะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีค่าเงินตรงเนี้ยที่เอาไว้ offset กัน ไม่งั้นทุกคนก็มากดซื้อแล้วก็กด exercise แล้วก็ได้หุ้นที่ต่ำกว่าราคาตลาดฟรีๆอย่างเงี้ยถูกปะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีเงินที่ทุนจะต้องจ่ายครับเป็นราคาที่คุณจะต้องจ่ายปกติอยู่แล้ว ถ้าคุณอยากได้หุ้นในราคาที่ถูกกว่าปัจจุบัน อันนี้คือ intrinsic value แต่คุณก็จะเห็นว่าเอ้ยแต่พรีเมียมของ สองร้อยสามสิบ เนี่ยมันคือ ห้าสิบหกจุดแปด แปลว่ามันมีอย่างอื่นด้วยถูกปะมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมเขียน P เท่ากับ I บวก E อันนี้คือสิ่งที่ผมเข้าใจเองนะครับ ถ้าคุณไปดูเลคเชอร์คนอื่นๆเขาอาจจะบอกอีกแบบหนึ่งแต่ว่า E เนี่ยคือ extrinsic value ที่ตามความเข้าใจผมนะ มันคือ time บวก volatility ครับ ซึ่งไอ้ time เนี่ยยิ่งนานหรือยิ่งเวลาเหลือเยอะเนี่ยพรีเมียมก็จะยิ่งแพงถูกไหมเพราะว่าเบี้ยประกันระยะเวลา หนึ่ง ปี มันก็ต้องถูกกว่าระยะเวลา สิบ ปีอยู่แล้วเป็นปกติ แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยก็คือ volatility ภาษาไทยแปลว่าความผันผวนนะครับ ความผันผวนคืออะไร คือถ้าราคาหุ้นนะครับมันวิ่งแรงๆอ่ะพรีเมียมก็จะยิ่งแพงเช่นเดียวกัน ผมใช้คำว่าวิ่งแรงเนาะเพราะว่ามันจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงไม่รู้อะแต่ถ้ามันวิ่งแรงมากๆอะมันก็จะยิ่งแพงครับจินตนาการเหมือนประกันเมื่อกี้ก็ได้ถ้าสมมติว่าผมเป็นคนที่ขับรถซิ่งมาก ผมชนมาแล้วปีเนี้ยสิบครั้ง แน่นอนว่าบริษัทประกันมาเห็นว่าผมชนไปแล้ว สิบ ครั้ง เขาก็ต้องคิดเบี้ยหรือค่าประกันเนี่ยแพงกว่าอีกคนนึงที่อาจจะขับรถมานานแล้วไม่เคยชนเลยชนศูนย์ครั้ง คนนี้ก็ควรที่จะต้องจ่ายค่าประกันถูกกว่าผมถูกป่ะซึ่งมันก็เหมือนหุ้นนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าหุ้นที่เราซื้อครับมันเป็นหุ้นเฉยๆนิ่งๆนิ่งๆราคามันอยู่อย่างเงี้ยที่วันหนึ่งมันวิ่งไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะค่าประกันมันจะแพงป่ะก็ไม่ควรแพงถูกป่ะแต่กลับกันสมมติเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นลงเงี้ยเป็นปกติอย่างเงี้ยไอ้ฝั่งขวาเนี่ยพรีเมียมก็จะแพงกว่าฝั่งซ้าย มันก็อารมณ์เหมือน supply demand นั่นแหละ ยิ่งคนอยากได้สมมุติว่าข่าวดีงบออกมาดีมากๆ แล้วคนพร้อมที่จะไปซื้อราคาตลาด market เคาะขวากันไปทุกคนทุกคนทุกคนอย่างเงี้ยทำไมใบจองคนจะไม่เคาะขวาล่ะถูกปะคนก็จะมาเคาะขวาใบจองได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะสามารถสรุปพรีเมียมได้ประมาณนี้ครับ ถ้าฝั่ง call ถ้าราคาหุ้นขึ้น อันนี้พรีเมียมก็จะขึ้น อันนี้คือวิธีทำกำไรของเราเนาะแต่ว่าถ้าราคาหุ้นมันลงค่าพรีเมียมของฝั่ง call ก็ควรจะลง ส่วนอีก สอง อันก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ ยิ่งราคาผันผวนพรีเมียมทั้ง สอง ฝั่งจะยิ่งแพงครับกับอีกอันนึงก็คือระยะเวลา อันเนี้ยเหมือนกันทั้ง สอง อัน ยิ่งเข้าใกล้วันครบกำหนดหรือวัน expiry date อ่ะมันจะยิ่งวิ่งเข้าหาศูนย์ครับเพราะมันมี time decay ถูกปะเราจองที่จะซื้อหุ้นทำไมเราจะต้องจ่ายค่าจอง ถ้า อายุสัญญามันเหลือไม่ถึง หนึ่ง วันถูกปะเราก็กดซื้อในราคาตลาดไปเลยก็ได้จะจองทำไมเพราะราคามันก็คงเหมือนกับราคาตลาดนั่นแหละแต่การจองเนี่ยมันแปลว่าเราคิดว่าราคาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตลาดเพราะฉะนั้นยิ่งเวลาเยอะไอ้มูลค่าของตรงนี้ก็จะยิ่งมีซึ่ง time decay ครับอยากให้เห็นชาร์ตนี้มันจะหมดเร็วเนี่ยครับช่วงท้ายๆของใบจองแปลว่ายิ่งสมมุติว่าคุณซื้อสองปีเนาะเป็น leap เมื่อกี้ไอ้ช่วงปีกว่าๆตอนแรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยลดหรอกครับไอ้ค่า time เนี่ยมันจะมาลดช่วงเนี้ยเดือนสองเดือนสามเดือนสุดท้ายเท่านั้นแหละที่จะลดเร็วๆแบบนี้เนาะแต่ช่วงแรกๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยลดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการให้ใบจองของคุณเนี่ยราคามันวิ่งพอๆกับหุ้นก็ให้หาสัญญายิ่งไกลยิ่งดีแต่กลับกันถ้าคุณอยากให้พรีเมียมมันลดเร็วๆเช่นคุณเป็นฝั่ง sell เงี้ยคุณก็ต้องหาสัญญาที่มันอยู่ช่วงท้ายๆอาจจะเป็นหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือนช่วงนี้เนาะมันจะได้หมดเร็วๆเรามาสรุปกันดีกว่าผมจะใช้ paper trade นะครับตรงนี้ถ้าใครมีโบรกเกอร์ Webull เนี่ยมาที่ market แล้วก็กดไปที่ paper trade ลองกดดูก่อนก็ได้จะได้ไม่ตื่นเต้นเวลากดจริงๆเนาะเพราะว่าพี่ Webull เนี่ยจะมีพอร์ต demo ให้เรานะครับซึ่งเนี่ยผมก็ลองไปกดเล่นมาแล้วเนี่ยมี Apple กับ Netflix ที่เราจะเข้าไปกด option ตัวอะไรก็ได้สมมุติว่า CrowdStrike แล้วกันแล้วก็มาลองกดเล่นดูก่อนอันนี้แล้วกัน เนี่ยแล้วก็กดตั้งราคาตั้งอะไรได้เหมือนเราซื้อหุ้นปกติ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะเขียนบอกแล้วนะ ย้ำเตือนเราว่าหนึ่ง contract มันคือ หนึ่งร้อย หุ้น ส่วนวิธีดูผมยกตัวอย่างที่ผมซื้อไปแล้ว สอง อันนี้นะ เราจะเห็นว่าเขาสรุปออกมาเป็นประโยคแบบนี้ อันแรกก็คือ Apple สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า อันเนี้ยคือ strike price นะ ที่เราจองไว้ก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า ส่วน call หนึ่งร้อย อันนี้คือเราสัญญาว่าจะซื้อ หนึ่งร้อย หุ้น เพราะว่าตรงเนี้ย quantity เป็นบวกอยู่ เป็นบวกอยู่ก็คือมี หนึ่ง สัญญา กลับกันถ้าผมกด sell อันนี้ผมกด sell put Netflix ที่ strike หนึ่งพันสองร้อยสิบ ผมรู้ได้ไงว่าผม sell เพราะว่าไอตัว contract หรือ quantity เนี่ยมันคือติดลบอยู่นี่ มันติดลบอยู่ หนึ่ง อันนี้ก็คือวิธีดูหน้าตาของสัญญาที่เรามีนะครับ ซึ่งอย่าลืมว่ามันมี expiration date ก็คือตรงนี้ สิบเจ็ด October ก็จะหมดอายุแล้วสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมว่าน่าจะหัวหมุนกันแล้ว ถ้าใครไม่เคยฟัง option เนาะเอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาบอกวิธีที่ผมชอบใช้ก็คือฝั่ง sell นะครับเนี่ยอย่างเนี้ย sell put Netflix อยู่แต่ว่าจริงๆแล้วอะครับการที่จะดูอะไรพวกนี้มันจะต้องมีค่ากรีกด้วยเนาะแต่มันอาจจะเยอะเกินไป วันนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจตารางนี้ว่าราคาพรีเมียมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ยังไงใครสนใจ part ต่อไปก็ลองกด sub แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ